สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ มหายันต์พันล้านนะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ เปิดออกมาเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม <coughs> อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ มหาชนวน หน้ากากชุบเงินนะครับ ไม่ใช่หน้ากากเงินนะครับ ในใบรายการชุบเงินนะครับ มีหน้ากากชุบเงินเนาะ มหาชนวนไม่มีหน้ากากเงินนะครับ มีแต่ชุบเงินนะครับ ในใบรายการนะ มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพญาครุฑนะครับ นี่เห็นไหมครับ เหรียญนี้สวยนะครับ เหรียญเนี้ยไม่มีตำหนิเลยนะครับผม ดูข้างหลังครับ ข้างหลัง number code นะครับ number code 35 นะครับ ตรงนี้จะตอกเป็นพอพานนะครับ ก็คือชื่อหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีรอยเส้นนะครับ รอยเสี้ยนนะครับ ไม่ต้องส่องแล้วล่ะ มองก็เห็นแล้วเนาะ <laughs> นะครับผม นี่ ผมชอบนะครับ โอ้ ยันต์สวยนะครับ ยันต์สวยดี ผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าใครสร้างนะครับเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ รอยปั๊มเห็นไหมครับ รอยเสี้ยน สวยนะครับ นี่ เก็บได้เก็บนะครับ อนาคตอาจจะมีราคานะครับ นะครับ
เออ
เช่าพระไม่ใช่ว่าเช่าวันนี้พรุ่งนี้จะได้ราคาเป็นหมื่น ไม่ใช่นะครับ
พี่ล็อกแล้วนะ เลยออกไปเลย
นะครับ
เบิ้ลรถไปอย่างไวเลยอะ
เช่าวันนี้อนาคตข้างหน้านะครับ เผื่อลูกเผื่อหลานนะครับ อาจจะมีราคานะครับ เป็นสมบัติไว้ให้ลูกหลานก็ดีนะครับ
เอารถมอไซค์
เห็นไหมครับ สวยๆ นะครับ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ น่าเก็บเหมือนกันนะครับ
เอองั้นก็คืนนี้อยู่
เก็บแค่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ
ห้องน้องก็ได้
เก็บแค่พอสองสามองค์นะครับ ก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่กำลังเรานะครับ เก็บเยอะก็ไม่ดีนะครับ
ก็จะได้ปลดล็อก
เก็บแค่พอประมาณนะครับ
ไปส่งเข้าประตูก็ได้
อย่างรุ่นรุ่นหนึ่งเราก็เก็บประมาณ 3เหรียญหรือ
ก็พี่สักพักหนึ่งเลยก็ได้ถ้าคืนนี้นะ
4 เหรียญนะครับเก็บไว้นะครับ เผื่ออนาคตนะครับ 10 ปี 20 ปีไปข้างหน้านะครับ ไม่แน่นะครับ นะครับผม
เออ
ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ไม่คิดว่าพี่ทำงาน